วันนี้มีสอบอิง101ออก7 โมง ไป นอน
ชีวิตนักศึกษา นอนน้อย อ่านหนังสือถึงเช้า วิตามินซีเลย drop ก็เลย
นอนด้วยดิ
เบลอทั้งคู่ ดื่ม ซี-วิท ทุกเช้า ชีวิต first jobber มาสาย เครียด เหงื่อออก วิตามินซีเลย drop
ฝากด้วยนะพี่ลา2 เดือน
งานเข้า ก็ยิ่งเครียด เหงื่อก็ยิ่งออก วิตามินซีก็ยิ่ง drop ดื่ม ซี-วิท ทุกเช้า
เช้านี้ซียัง
แล้วทำไมต้องซี
นั่นดิ
เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงฟื้นฟูความจำและการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพไม่เบลอ
ส่วนน้องช่วยลดความเครียดลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลเพิ่มโดปามีนและเซโรโทนิน
เร็วเถอะพี่ วิตามินซีจะหมดละ
อ่ะดื่มเลย
อร่อย วิตามินซี 200% ให้ทุกเช้า
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
มีซี-วิท
เอ้าไปไหนกันอะ
ไปสอบดิพี่จะ8 โมงแล้ว
ให้ทุกเช้ามีซี
เนี่ยเหรอ
ซี-วิท
ครับ ให้ทุกเช้ามีซี-วิท